ใช่แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าไหนๆเราก็จะออกรถแล้วอ่ะเอาที่ชอบไปเลย
เฟยทำงานที่นี่กี่เดือนแล้ว
ทำงานที่นี่มาประมาณจะ3 เดือน
จะ3 เดือนสมมติว่ามีรถคันไหนที่ร้านที่ชอบมั่งหรือยังอยากได้มือหนึ่งหรือมือสองดีกว่าเอาอย่างนี้ก่อน
มีแล้วค่ะ อยากได้มือสองค่ะ
ทำไมถึงอยากได้มือสอง
เพราะว่ามือสองสภาพดีมันก็มีเยอะแยะไม่จำเป็นต้องออกมือหนึ่งก็ได้
อ๋อโอเคแล้วอยากได้รถรุ่นไหนถ้าสมมติว่าเราจะมีเป้าหมายออกรถได้แล้วเนี่ยจะออกรุ่นไหน
ใช่ค่ะ Honda Civic ค่ะ FC กับ
Civic
FK
FC กับ FK งั้นก็สองคันนี้ดิเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่สองคันนี้เลย
จอดคู่กันเลยสองคันนี้เลย ชอบคันไหนมากกว่า ถ้า
ส่วน
ส่วนตัวเลยตัวส่วนตัวเลยอะชอบคันไหนมาก
ชอบคันนี้มากกว่า
ทำไมถึงชอบคันนี้
FK เพราะว่านี่ดูสิคะมันแต่งสวยกว่าทรงมันสปอร์ตกว่าชอบแบบว่ามันชอบที่ชอบเพราะว่าทรงรถมันสปอร์ตชอบ
ทรงรถมันสปอร์ตกว่าถูกไหมแล้วก็นี่แต่คันนี้มันผ่อนถูกกว่านะ
ชอบส่วนตัว
นี่
ชอบเหมือนกันแต่ว่า อันนี้มันสวยกว่า อันนี้มันสวยกว่าชอบทั้งสองอันแต่ว่าอันนี้มันสวยกว่า
อ๋อ อันนี้สวยกว่าแต่มันแพงกว่านะ
มันดูแบบไฮโซดูสปอร์ตกว่า ใช่แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าใจคือใจอยากได้มากกว่า
อ่ะคันนี้ 790,000นี่คันนี้690,000เอามาดูมาเลือก อ่ะสมมติว่าเฟรนเป็นลูกค้าเลย นี่
อืม
สองคันนี้
ไหนๆเราก็จะออกรถแล้วอ่ะเอาที่ชอบไปเลยก็คือคันนี้
อ่ะ เอาคันนี้
FK
ชัวร์
ชัวร์
คันนี้ผ่อน14,000
ค่ะ
คันนี้ผ่อน14,000คันนี้ผ่อน12,000ผ่อนไหวไหม
ไหวค่ะผ่อนไหวไหนๆก็ชอบแล้วอ่ะไหนๆก็ออกรถแล้วอ่ะ
เดือนละ14,000แน่ใจ
แน่ใจ
เอา FK ยังไงก็ FK แน่นอน
ใช่ FC กับ FK ชอบ FK มากกว่า
อ๋อถ้าชอบคันนี้เอาชัวร์นะคันนี้นะ
ใช่ คันนี้ค่ะชัวร์
คันนี้โอเคไปดูภายในคันนี้ก่อนเนินดีกว่า ภายในคันนี้ แป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวไปนั่งนี่ไปนั่งเป็นคนขับดีเราจะซื้อแล้วไม่ใช่หรอ ภายใน เบาะหุ้มอย่างดี
เนี่ยภายในมันสวยเห็นไหมว่ามัน แบบว่าสปอร์ตเลย ไหนลองสตาร์ทดู
อ่ะ เหยียบเบรกหรือยังขับรถเป็นหรือยังถามก่อน
ยังค่ะ
ขับรถยังไม่เป็นแต่ก็จะออก FK แล้ว FK ราคา
ออก
790,000
แต่ว่าออกมาเดี๋ยวก็ขับเป็นเองเพราะว่าเรามีรถอยู่ในมือไงเราก็ต้องขับได้
อ๋อ ออกมาแล้วก็ขับเป็นเองแล้วสมมติว่
เนี่ย เนี่ยทรงมันสวยเห็นไหม
า ออกรถไปแล้ว แล้วใครจะขับกลับบ้าน
ก็ผู้ชายไงคะ ใครก็ได้อะค่ะ
ใครก็ได้อะค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่เหมือนกันนะคะ
เออ อ๋อสมมติว่าน้องเฟรนออกรถแล้วต้องมีคนมาขับรถให้หนึ่งคนถูกไหมโอเค
ใช่ใช่มีคนสอนขับรถหนึ่งคนนะคะ
โอเคต้องมีคนมาขับรถให้ก่อนนะแล้วก็ต้อง
ถ้าใครสนใจสามารถอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าใครสนใจ 0639153304 หรือว่าจะเป็นเพจรถมือสองฟรีดาวอัมโฮมคาร์ค่ะเซลเฟนนะคะ สามารถถ้าออกคันนี้ปุ๊บเฟนไปกินข้าวได้เลย ตอนปล่อยรถคือเฟนไปด้วยเลย
มาดูด้านหลังกันหน่อยมันสมมติว่าไปปิกนิกกับครอบครัวไปกับไปดินเนอร์
อ่า
สมมติไปดินเนอร์
เนี่ย เห็นไหมว่ามันกว้างมาก มันกว้างมากดูสิ คุณนี่เปิดยังไงอ่ะ เนี่ย
มันต้องดึงตรงนี้โอ้โหเราจะซื้อรถเรายังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ นี่
อ๋อ
นี่ สมมติว่าพับเบาะพับเบาะพับเบาะ
เนี่ยเห็นไหมว่ามันกว้างมาก
พับเบาะตรงนี้
อ๋อ
ดึงดัน
อุ๊ย
โอ้
เนี่ย ลงไปนอนได้เลย เราจะมาใช้ชีวิตอยู่บนรถ 24 ชั่วโมง เนี่ยเห็นไหมว่ามันกว้างมาก FC มันแคบไง อันนี้มันเป็น 5 ประตูเห็นไหมว่าทรงมันสปอร์ตสวยมากเลย
อ่า โอเคสรุปเอาคันนี้
ชอบ เอาคันนี้สรุปเอาคันนี้
แน่นอน โอเค ฝากอะไรถึง
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ ทักมาหาเฟนได้เลยนะคะ ออกรถง่ายนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนน้อยดอกเบี้ยถูกๆ แนะนำ